พวกเราเดินตามเส้นทางมาเรื่อยๆจนถึงที่พักกลางป่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่พี่น้องชาวเขา พี่น้องชาวกะเหรี่ยงใช้สำหรับจัดกิจกรรม ซึ่งในตอนนี้นะครับทุกคน พี่น้องชาวบ้านกำลังเตรียมเผาข้าวหลาม เพื่อที่จะต้อนรับพี่น้องคณะนักเดินทางผู้มาเยือนทุกคนเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องวิธีการใช้ชีวิตแบบชาวเขาอีหลี เพิ่นใช้ชีวิตแบบนี้มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วครับ แล้วก็ยังคงรักษาวิถีเก่าๆในการอยู่แบบนี้อยู่กับป่ากินกับป่า ป่าพื้นนี้เป็นป่าชุมชนครับ
บางทีไม่มีหม้อใช้ก็บอกนี่แหละ หลังกินข้าว
เบิ่งแต่ทักษะการจับบั้งข้าวหลามโลดครับ บั้งข้าวหลามร้อนๆใช้มือจับ แบบบ่ได้มีอิหยังรองเลยครับ เพิ่นชำนาญอีหลี ผู้บ่าวชาวเขาคนหนุ่มคนแน่นก็พากันมาตัดบั้งข้าวหลามให้กับผู้เฒ่าผู้โถในการเฮ็ดข้าวหลามครับ
นั่งจริงจังเลยแล้วกัน
เป็นภาษาที่ผมพยายามฟัง แต่ก็ฟังบ่เข้าใจดอกครับพี่น้อง
จุดกองฟืนทั้งคืนใช่ไหม
ใช่ไหมชัวร์นะพี่ ไม่มีนะ เลยหัวค่ำนี่ไม่มียุงนอนแบบ
ถ้าอยู่อยู่ใกล้ไฟนี่
สบายได้เลย
หัวค่ำเนี่ยแหละมียุง
ถ้าแกหลับแล้วไม่มีอะไรมา
เอาเดี๋ยว
ซึ่งในตอนนี้พวกพี่ๆกำลังพยายามต้มน้ำเพื่อให้พวกเราได้เอาน้ำไปใช้ในการชงน้ำชากาแฟ นี่แหละครับวิถีชีวิตการอยู่ป่าอยู่เขา ตัดบั้งไม้ไผ่เอามาใส่น้ำเพื่อต้มให้กับพวกเรา ซึ่งในตอนนี้ผมเดินขึ้นมาบนเขาเพื่อตามหาสัญญาณมือถือ แต่ก็ต้องมาพบกับวิวสวยๆงามๆแบบนี้แหละครับ หลังจากที่ชมวิวสวยๆงามๆกันแล้ว เราไปอาบน้ำกันเลยครับ ซึ่งในตอนเย็นมีกิจกรรมบวชป่าบวชต้นไม้ โดยพระคุณเจ้าคณะสงฆ์ทั้งหลาย
โอคะเลอภิเสเกสัพพพุทธา
และยังมีกิจกรรมจุดเทียนเพื่อรำลึกถึงลุงสืบนาคเสถียร
กราบขอบพระคุณมาก คราวนี้คณะญาติโยม พี่น้องของพวกเราก็